สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของมะกรูดค่ะ สรรพคุณของมะกรูดนะคะ หนึ่ง มะกรูดมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงและต้านทานโรคค่ะ สอง ช่วยทำให้เจริญอาหาร สาม น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูด มีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายความเครียด คลายความกังวล ทำให้จิตใจสงบนิ่ง ด้วยการสูดดมผิวมะกรูดหรือน้ำมันมะกรูด จะช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่การใช้ไม่ควรจะใช้ความเข้มข้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ สี่ ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับด้วยการใช้ผิวมะกรูด รากชะเอม ไพล เฉียงพร้า ขมิ้นอ้อย ในปริมาณเท่ากัน นำมาบดเป็นผง นำมาชงละลายน้ำร้อนหรือต้มเป็นน้ำดื่ม ห้า ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจด้วยการใช้ผิวมะกรูดสด ฝานเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ หนึ่ง ช้อนแกง เติมการบูรหรือพิมเสน หนึ่ง หยิบมือ ชงด้วยน้ำเดือด แช่ทิ้งไว้ แล้วนำน้ำที่ได้มาดื่ม หนึ่งถึงสอง ครั้ง หก เปลือกผลช่วยแก้ลม หน้ามืด วิงเวียนศีรษะ ด้วยการใช้เปลือกมะกรูดฝานบางๆ ชงกับน้ำเดือดใส่การบูรเล็กน้อย แล้วนำมารับประทานแก้อาการ เจ็ด ช่วยแก้อาการไอ ขับเสมหะ ด้วยการใช้ผลมะกรูดนำมาผ่าซีก เติมเกลือ นำไปลนไฟให้เปลือกนิ่ม แล้วบีบน้ำมะกรูดลงในคอทีละน้อยๆ จะช่วยแก้อาการไอได้ สูตรนี้ก็สามารถใช้เป็นยาขับเสมหะได้อีกเช่นกันค่ะ แปด ใช้แก้อาเจียนเป็นเลือด แก้ช้ำใน เก้า ช่วยฟอกโลหิตด้วยการนำผลมะกรูดสดมาผ่าเป็นสองซีก แล้วนำไปดองกับเกลือหรือน้ำผึ้งประมาณหนึ่งเดือน แล้วรินเอาแต่น้ำดื่มจะช่วยฟอกโลหิตได้เป็นอย่างดี สิบ ใบมะกรูดมีสรรพคุณช่วยยับยั้งหรือชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยต่อต้านมะเร็งได้ เนื่องจากใบมะกรูดนั้นอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน สิบเอ็ด ช่วยแก้เสมหะเป็นพิษ ด้วยการใช้ผิวมะกรูดสด ฝานเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ หนึ่ง ช้อนแกง เติมการบูรหรือพิมเสน หนึ่ง หยิบมือ ชงด้วยน้ำเดือด แช่ทิ้งไว้ แล้วนำน้ำที่ได้มาดื่ม หนึ่งถึงสอง ครั้ง สิบสอง น้ำมะกรูดใช้แก้อาการเลือดออกตามไรฟันได้ โดยหลังแปรงฟันเสร็จให้ใช้น้ำมะกรูดถูบางๆบริเวณเหงือก สิบสาม ใช้ปรุงเป็นยาช่วยขับลมในลำไส้ แก้อาการจุกเสียด ท้องอืด แน่นท้อง ด้วยการใช้ผิวมะกรูดสด ฝานเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ หนึ่ง ช้อนแกง เติมการบูรหรือพิมเสน หนึ่ง หยิบมือ ชงด้วยน้ำเดือด แช่ทิ้งไว้ แล้วนำน้ำที่ได้มาดื่ม หนึ่งถึงสอง ครั้ง สิบสี่ ช่วยขับระดู ขับลม ด้วยการใช้ผลมะกรูดนำมาดองทำเป็นยาดองเปรี้ยว ไว้รับประทานแก้อาการ สิบห้า ช่วยกระทุ้งพิษ ช่วยรักษาฝีภายในโดยใช้ราก สิบหก ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดี สิบเจ็ด น้ำมันมะกรูดมีฤทธิ์อ่อนๆ ช่วยยับยั้งการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ